สวัสดีค่ะ หนูชื่อผัดไทยค่ะ เบิ้งเบิ้งมึงเฮ็ดดู มึงเฮ็ดดู บ่เข้ามาดอก เข้ามาหยัง เข้ามาทำไมคะ เลอะเทอะมากเลยบอยบ่เข้ามาดอกเข้ามาหยัง <laughs> ออกไวเลยนะ ถอย ถอยย้วนถอย ไม่ไม่หนูออกไป นั่งลงค่ะ นั่งอยู่ข้างนอกอ่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อผัดไทยค่ะ นั่งอยู่ซื่อๆที่หลัง หน้าบ้านเทศ ให้รูปเนี่ย บอ ถอยออกไปว่าให้เขา หนูก็นั่งลงสิผัดไทยนั่งลง อะอย่างมายืนวุ่นวายกับคน ไปใส่ อืม อืม เอา ขอมือได้บ่บ่มีขนมให้กินดอก เดี๋ยว ขอมือเนี่ย <laughs> บ่มีขนมหันหนานี้ <laughs> ไทยก็มีขนมเด้ นี่ ของไผ <laughs> เฮ็ดจังไหนคันอยากกินน่ะ อ่ะ เร็ว ขอมือหน่อย กินบ่ อืม อ่ะ บ่ให้มือบ่ต้องกิน ขอมือนะ ไทย เหลือผัดไทยแล้ว นี่ของหมาเด้นี่ อืม เอาขึ้นนะบ่ต้องกิน หันอันนี้ มันเป็นอย่างนี้ค่อยว่าวักไทยรูปเหรอ